大家好，我叫ภูวนายชบัญญา 今年我六岁了，我是洪进志，政府附属幼儿园的学生，欢迎光临，谢谢大家。
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ บทบาทหน้าที่ของสำนักงานศึกษาธิการภาค ศึกษาธิการจังหวัด คือการจัดและส่งเสริม สนับสนุน ช่วยเหลือติดตาม แผนพัฒนาการศึกษาให้เป็นไปตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ วันนี้เรามาอยู่ที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น เราจะมาดูการขับเคลื่อนงานของที่นี่กันค่ะ
ภารกิจที่สำคัญของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นเน้นการทำงานเชิงบูรณาการกับภาคีเครือข่ายในการจัดการศึกษาทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราให้ความสำคัญตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตทุกช่วงวัยตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีหรือตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเราใช้กลไกของคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดหรือกสจ.ซึ่งมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานซึ่งขอนแก่นนั้นมีการขับเคลื่อนการศึกษาทุกมิติภายใต้การทำงานความร่วมมือระดับจังหวัดระดับเขตพื้นที่จนถึงในระดับโรงเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการพัฒนาคุณภาพเด็กปฐมวัยซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการเตรียมความพร้อมและพัฒนาการศึกษาโดยเป็นการเตรียมความพร้อมทางด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญาเรามีภาคีเครือข่ายการจัดการศึกษาปฐมวัย สิบสี่ หน่วยงานเช่นเขตพื้นที่การศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นคณะพยาบาลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์หรือแม้กระทั่งสาธารณสุขจังหวัดการพัฒนาเด็กปฐมวัยเป้าหมายของขอนแก่นเราก็คือพัฒนาเด็กเหล่านี้ให้มีทักษะชีวิตคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุขครับ
ในฐานะศึกษานิเทศซึ่งทำหน้าที่ขับเคลื่อนงานวิชาการในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นจะทำหน้าที่เชิงบูรณาการงานนิเทศติดตามประเมินผลงานพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกช่วงวัยแล้วก็งานติดตามตรวจสอบเชิงนโยบายงานโดดเด่นของพวกเราก็จะเป็นงานบูรณาการที่เป็นกลไกสำคัญในพื้นที่ระหว่างศึกษานิเทศร่วมกับหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดภายใต้การจัดการศึกษาร่วมกันเช่นงานบูรณาการปฐมวัยซึ่งตอบโจทย์ทั้งการพัฒนาเด็กที่เป็นฐานของการเรียนรู้ที่จะให้การเรียนรู้ตลอดชีวิตเป็นฐานที่สำคัญจากเด็กปฐมวัยสู่พัฒนาการระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและก็อุดมหรือทักษะอาชีพในอนาคตจังหวัดขอนแก่นขับเคลื่อนการเรียนการสอน อี เอฟ ที่เข้ามาบูรณาการการจัดการเรียนรู้เป็นการพัฒนาสมองส่วนหน้าเพื่อให้เด็กอยู่เป็นคิดเป็นเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขแก้ปัญหาได้นะคะอยู่ในสังคมโลกปัจจุบันได้เราก็มีการบูรณาการร่วมกันระหว่างสี่กระทรวงด้วยนะคะซึ่งศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นทำหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือเครือข่ายร่วมพัฒนาจากการทำงานที่เราร่วมกันทำมาในสามปีการศึกษาสิ่งที่เราได้สิ่งแรกก็คือเป้าคุณภาพของเด็กมีพัฒนาการสมส่วนรอบด้านทั้งสี่ด้านส่วนครูคือเป็นครูมืออาชีพสามารถที่จะใช้กิจกรรมเหล่านี้ไปสู่การเรียนรู้ของเด็กเชิง Active Learning ที่เป็นการพัฒนารอบด้านนะคะส่วนที่สามก็คือความเชื่อมั่นของชุมชนของผู้ปกครองในการเข้าถึงเด็กและก็อีกส่วนหนึ่งก็คือกลไกการทำงานเชิงบูรณาการในพื้นที่เพื่อลดความเหลื่อมล้ำตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญแล้วก็เป็นหัวใจหลักของการขับเคลื่อนงานเชิงนโยบายระหว่างกระทรวงศึกษากับศึกษาธิการจังหวัดที่อยู่ในระดับพื้นที่นะคะ
โรงเรียนอนุบาลสาธิตเทศบาลนครขอนแก่นจัดการศึกษาในระดับปฐมวัยเต็มรูปแบบเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้ผู้เรียนมีพัฒนาการในการที่จะเข้าเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาโดยการนำกระบวนการการพัฒนาสมองส่วนหน้า อี เอฟ เข้ามาใช้ให้เด็กได้คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นเรียนรู้เป็นและอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขทางโรงเรียนได้เน้นการพัฒนาเด็กเพื่อความพร้อมในด้านพัฒนาการทั้งสี่ด้านด้านร่างกายเราให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกกำลังกายเล่นกีฬาและผ่านการเล่นด้านอารมณ์และจิตใจเราให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นดนตรีคือคีย์บอร์ดด้านสังคมเด็กก็จะได้เรียนรู้ในการเล่นกับเพื่อนๆในการเข้าสังคมส่วนด้านสติปัญญาและการสื่อสารเราใช้การทดลองวิทยาศาสตร์เข้ามาให้เด็กได้เรียนรู้ได้ทำการทดลองแล้วก็มีการเรียนรู้เกี่ยวกับด้านภาษาจีนและก็ภาษาอังกฤษ
ค่ะและนี่ก็คือภารกิจหน้าที่ของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่นสำหรับวันนี้หมดเวลาของเราแล้วแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ